แต่วันนี้เรามาเก็บนี่มะนาวนะครับไม่ใช่ส้มนะ มะนาวลูกนี้หนึ่งขีด ลูกกำลังสวยเลย เดี๋ยวเราไปเก็บกันแปลงด้านหลังเนี่ย ได้ แป้นพิจิตร ลูกกำลังสวย วันนี้เราให้น้ำบำรุงดีๆใส่ปุ๋ยนะครับเขาก็ผลผลิตให้เราได้กินตลอดทั้งปี วันนี้ผมก็จะใส่ ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับแล้วก็ น้ำเป็นสปริงเกอร์ นะให้น้ำเขาอุดมสมบูรณ์นะครับเขาก็ให้ผลผลิตเราได้ดีนะเราบำรุงดีเขาก็ให้ผลตอบแทนเราดี นะครับแป้นพิจิตรสวยๆลูก เราตัด ให้มันมีติดขั้วน้อยหนึ่งนะครับเพราะว่าเวลาเรา เอาไปไว้ที่บ้านมันก็จะได้เก็บไว้ได้นาน เหลือขั้วไว้หน่อยหนึ่ง ส่วนตรงนี้เราก็ตัดแต่งกิ่งไปด้วยเลยกรรไกรเราต้องมีตลอดเวลาเข้าสวน ตัดแต่งกิ่งพวกนี้ก็ทิ้งไปเพราะว่ากิ่งพวกนี้ถ้าเกิดว่าเขาติดลูกลูกเขาก็จะเล็ก นะครับถ้ากิ่งใหญ่นะแล้วเขาก็จะออกมาใหม่ ตรงไหนที่มัน กิ่งไม่สวยกิ่งเล็กเราก็ตัดแต่งกิ่งไปด้วยเลย ไม่ต้องไปเสียดาย ให้เขาโปร่งๆนะตรงนี้ ถ้าเขาทึบ นะครับสังเคราะห์แสงได้น้อย มันก็ให้ผลผลิตน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้เขาโปร่งๆก็จะ ติดลูกให้เราได้ดีๆเยอะๆได้ผลผลิตเยอะ ลูกใหญ่ๆลูกนี้น่าจะไม่ถึงขีดแต่เกือบขีดแล้วครับ เราตัด ตัดใหม่เลย แต่งกิ่งให้เขาไปพร้อม ลูกที่สวย ตัดแต่งกิ่งไปพร้อมเลยใบหงิกใบงอเนี่ย ตัดออกให้หมดเลย ลูก กำลังพอดีเลย ตรงนี้ก็ตัดแต่งกิ่งไปพร้อมเลย ถ้าเขาไม่มีลูกอะ ลูกนี้เอาไว้ก่อน วิธีการเก็บเราก็ดูว่าผิวเขาใสๆนะถ้าเนี่ยเขายังขรุขระอยู่ก็แสดงว่าเขายังโตได้อีกนะครับยังโตได้อีก นะให้เขาใสๆนิ่งอย่างเงี้ยเห็นไหม แล้วจะให้ดีก็ต้องให้เขาเหลืองๆหน่อยนึง ครับนี่แต่ถ้าเหลืองเดี๋ยวมันก็สุกไวเนาะมันก็กินไม่ทัน แล้วตรงนี้เราก็จะมาเลือกเอาว่าเอาจะเอาลูกไหนบ้าง โอ้นี่เอาได้หมดแล้ว นะกิ่งนี้มีสี่ลูกเลย สี่ลูกงามๆเลย ห้าลูกเลย นี่เห็นไหม จะเป็นพุ่มเลยสี่ลูก อันนี้มีลูกหนึ่ง แล้วเราก็ตัดแต่งให้เขาสักหน่อย เอานี่ออก ให้เขาเหลือขั้วติดอยู่นิดนึง นี่ได้สองลูก เริ่มออก สีใสๆละ ถ้าเขาใสเขาเหลืองออกหน่อยก็เก็บได้ละ มันไม่ค่อยโป่งเท่าไหร่นะแต่ลูกมันก็ติดเพราะว่า น้ำมันให้น้ำดี ใช้สปริงเกอร์ลด อันนี้ก็ได้ไอ้สองลูก ปีนี้น้ำมันพอ นะเราให้น้ำดีข้างในมันก็น้ำเยอะแล้วก็ลูกไม่ค่อยลายทุกปีลูกมันจะลายปีนี้ลูกไม่ไม่ดีอ่าไม่ลาย ลูกดีมากเลยปีนี้อาทิตย์สองอาทิตย์โอ้นี่ห้าลูกเลย ห้าลูก เห็นไหมถ้าเขาอุดมสมบูรณ์นะ การให้น้ำนี่สำคัญมากๆเลยปุ๋ยผมก็นานๆให้ทีเอามาหว่านทีสูตรสิบห้านะสูตรเสมอเนี่ย แล้วก็ปุ๋ยขี้วัว เราต้องบำรุงเขาบ้างนะครับถ้าเราไม่บำรุงมันไม่ได้ขนาดนี้หรอก ถ้าปล่อยแบบธรรมชาติเลยนะครับน้ำต้องถึงนะมะนาวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าลูกเลย อันนี้รออีกสักสองอาทิตย์น่าจะเก็บได้นี่เราก็ตัดมาเลย ใบหงิกใบงอแล้ว อนาคตมันก็คงไม่ออกลูกถึงออกก็ลูกเล็กนะครับ ถือโอกาสตัดแต่งกิ่งไปเลย ปุ๊บให้เขาเหลือไว้หน่อย บนนี้ โอ้ข้างบนลูกใหญ่เอาถึงเลย อ๋อนี่ได้สามลูกเลย นี่ได้สามลูก พอได้ อาจจะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างคละเคล้ากันนะครับเพราะว่า ก็เวลาเราขายเราก็ขายแบบ ราคาคละกันไม่ได้แยกคัดไซส์นะครับ ก็ปนๆกัน จะมีลูกเล็กลูกใหญ่บ้าง หลายคนเนี่ยบอกโอ้ทำไมตัดกิ่งทิ้ง แล้วตัดแต่งกิ่งไปพร้อมเลยนะครับ ตัดแต่งกิ่งไปพร้อมเลย อย่างเงี้ย ตัดแต่งกิ่งกิ่งมันไม่สวยแล้วอะ กิ่งมันต้องให้มันเป็นกิ่งกระโดง คำว่ากิ่งกระโดงก็คืออย่างเงี้ย มะนาวจะได้ผลผลิตดีลูกโตลูกสวย ต้องเป็นกิ่งใหม่นี่กิ่งใหม่กิ่งกระโดงจะเป็นแบบนี้กิ่งใสๆสวยๆตรงๆกิ่งใหญ่ เนี่ยนะครับ แต่ตรงเนี้ยพอเขาออกลูกลูกเขาก็จะโตสวยในรอยที่ผมตัดไว้เห็นไหม ตัดใหม่ตัด แต่งตรงนี้ปุ๊บเขาก็ออกมา ในกิ่งกระโดงถ้าอย่างนี้ไม่กระโดง กระโดงเล็กเขาไม่เอาตัดทิ้งไปเลยตรงนี้ก็ตัดทิ้งไปเลย ต้องไปเสียดาย อันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตัดทิ้งเพราะว่าลูกเขายังได้อยู่ รออีกสักสองอาทิตย์รอรุ่นรอบหน้า อันนี้ก็ตัดออกไปเลย ตัดทิ้งเลย ถือการตัดแต่งกิ่งไปจะดูลูกข้างบน ดกอยู่นะ อันนี้ไม่ถึง เนี่ยเดี๋ยวต้องตัดลงเพราะว่าเขาสูงเอาไม่ถึง ลูกสวยๆ อันนี้มีลูกเดียวโอ้ ตัดแต่งอันนี้นี่เห็นไหม จับแป๊บเดียวหลุดแล้วผิวเขาเหลืองแล้ว ตัดแต่งให้เขาสักหน่อย ตรงนี้ยังไม่ตัด เพราะยังมีลูกอยู่เห็นไหมกิ่งมันไม่สวยลูกเขาก็เล็ก ลูกเล็กแต่ก็เสียดายถ้าจะตัดแต่งให้เขาตอนนี้นะ มันต้องรอ รอเก็บก่อน มันจะออกดอกตลอดนะเห็นไหม เนี่ยครับดอกก็ยังมีอยู่นะเก็บลูกไปออกดอกไป เนี่ยยังติดดอก ดอกกำลังออกนะลูกเล็กลูก ถ้าเราบำรุงดีเขาก็จะมีลูกให้เราได้ตลอด ยังมีดอกยังมีดอกตรงนี้เห็นไหมครับนี่ นี่ดอกอันนี้ออกดอก นี่ลูกเล็กๆก็จ่อโตขึ้นมันก็จะมี ให้เราได้เก็บตลอดทั้งปี ถ้าเราบริหารจัดการเราบำรุงเขาดีๆนะ ตรงนี้ นี่สองลูกเลยลูกกำลังสวยลูกนี้น่าจะขีดหนึ่งนะ ลูกนี้ไม่ถึง ตัดแต่งให้พร้อมเลย ตรงนี้ เขาเหลือขั้วไว้หน่อย อันนี้ก็ได้นะ ลูกนี้มันเกือบถึงดินเลย ฝนตกวันก่อนเห็นไหม ที่ดินขึ้นเนี่ยอันนี้ตัดแต่งไป ตัดแต่งไปพร้อมเลย ยอดมันเล็กแล้ว ลูกเขาก็เลยไม่ค่อยโต อันนี้ก็ได้สองลูก ที่เยอะสุดก็จะเป็นสี่ลูกเนาะอันนี้สองลูก ตัดแต่งให้เขาพร้อมเลย ลูกสวยๆกำลังพอดี นะครับถ้าเราดูแลเขาดีๆมีติดดอกเห็นไหมครับดอก ดอกมาปุ๊บก็จะมาเป็นลูกเล็กๆนี่ครับลูกเล็กเห็นไหมครับ ลูกเล็กๆเนี่ย ลูกเล็กๆเนี่ยกำลังติดเห็นไหม ลูกนี้ก็เก็บแล้วเนี่ยเราก็เก็บมา ที่การตัดแล้วก็ตัดตรงนี้เลย เดี๋ยวเรามาแต่งขั้วอีกทีนึง สำคัญมากๆก็คือเรื่องการ บริหารจัดการน้ำต้องให้ถึง ตัดเลย แล้วไปแต่ง ลูกเล็กนู่นลูกใหญ่นะ มีให้เราได้เก็บตลอดเลย ลูกนี้ก็ได้ละ ได้ละ อุ้ยพวงนี้จะเอาถึงไหม โอ้กี่ลูกเดี๋ยวนะมาลุ้นมาลุ้น ว้ายนี่ครับนี่นี่ ดูดิ ใหญ่มากหนึ่งสอง สาม สี่ห้าหกลูกนี่ เจอมาเนี่ยเยอะสุดแล้วครับหกลูก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเห็นไหมครับ สวยเลย เราดูแลดีบำรุงดีน้ำดีเนี่ยกิ่งเขาโตเห็นไหม กิ่งเขาโตพอกิ่งโตปุ๊บ เขาก็จะให้ผลผลิตเราเยอะขึ้น นะครับ หกลูก เดี๋ยวเอาอย่างนี้ให้เขาไปเลย ช่างพร้อมกันเลย เขาไปเด็ดเก็บไว้เก็บได้นานนะถ้าเราติดขั้วไปอย่างเงี้ย อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูได้ ได้เกือบถังหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าไปชั่งดูว่าจะได้กี่กิโล นี้ออเดอร์มา ห้าโลออเดอร์ห้ากิโล ถ้าไม่พอก็ได้มาเก็บเพิ่ม อี พี นี้พาเข้าสวนมะนาวเก็บมะนาว ตามออเดอร์นะครับก็ยังไงก็ฝาก ติดตามให้กำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์ นะครับช่องทางไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม YouTube ช่อง YouTube อธิภัทร นนทะภา นะครับหรือเพจ Facebook เพจครูพีพากินพาเที่ยว นะครับ Facebook อธิภัทร นนทะภาแล้วก็ TikTok ฝากติดตามให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำ อี พี ต่อๆไปครับเดี๋ยวเรามาดูว่า อี พี หน้าจะเป็นอะไรนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรา ไปชั่งกิโลว่าจะได้เท่าไหร่ มีออเดอร์มาห้ากิโลถ้าไม่พอก็คงเดี๋ยวมาเก็บเพิ่มอีกนะครับโอเคครับสวัสดีครับ